ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะมีการ เรียนนะครับและก็มีการสอนการปฐมนิเทศถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญโดยทางวิทยาลัยสันตพลนะครับก็ได้จัดการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยลูกเดี๋ยวขึ้นข้างบนไปเรียนรอแป๊บนึง เรียนรอเนาะ
และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ที่วิทยาลัยสันตพลปตรี ได้จัดการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมนายแพทย์สุรีเลิกนิมิตรชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยสันตพล อาจารย์กันนิกานันทโพธิเดช อธิการบดีวิทยาลัยสันตพลเป็นประธานการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ให้ได้ดีที่สุด ฉะนั้นพี่อยากทุกก้าวเดิน ท้าย ที่เราจะจัดการ
ซึ่งวิทยาลัยสันตพล ได้เปิดรับนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรีจำนวน สี่ คณะ ซึ่งประกอบไปด้วยคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล และสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชามัลติมีเดียอาร์ตและแอนิเมชัน สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย
ที่เรา ในการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกๆ
สาขาวิชาภาษาไทย
ว่าไม่ได้ยากเลย
ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู
ทุกๆคนที่นั่ง
และระดับปริญญาโท
แล้ว
สาขาวิชาการบริหารการศึกษา
ในเรื่องของ ที่ว่าคงไม่ต้องพูดอะไร
วิทยาลัยได้เปิดรับนักศึกษา
ไปใช้ในการสอบใบประกอบวิชาชีพได้
ทั้งภาคปกติและภาคสมทบ โดยในทุกปีการศึกษา
แล้วก็สอบ บรรจุครู
ก่อนที่จะมีการเรียนการสอน วิทยาลัยสารพลโดยฝ่ายกิจการนักศึกษาจะได้จัดให้มีการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่
ในการศึกษาในระดับนักศึกษา graduate studies นะครับที่สอง เราจบไปแล้ว จะไปต่อ ในทางทำอะไรได้จริงๆหรือ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเป็นผู้ถึงพร้อม
เป็นเกียรตินะคะคณบดีคณะนิติศาสตร์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ในวันนี้ค่ะ
ด้วยคุณธรรมและจริยธรรม และพร้อมสำหรับการเรียนรู้
ลำดับถัดไปนะคะ
นักศึกษาที่เข้ามาใหม่ทุกคน
วิทยาลัยสัต
จะต้องผ่านขั้นตอนการปฐมนิเทศ เพื่อให้มีความเข้าใจ
สอง
ในปณิธานของวิทยาลัย
เดชค่ะรอง
นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องได้รับทราบแนวทางการดำเนินชีวิต
ที่สาม
ในวิทยาลัยที่ถูกต้อง
ที่จะก้าวไปสู่อนาคต
และระเบียบแนวทางการปฏิบัติของวิทยาลัย
ข้างหน้า ที่จะ
เพื่อให้สามารถปรับตัวและสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาของหลักสูตรที่กำหนดไว้
ก้าวหน้า สิ่งที่
อ่ะเสร็จปฐมนิเทศก็ต้องเรียนกันไปแบบยาวๆหนักๆนะครับ คราวนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในการทำกิจกรรมแล้วก็เล่าเรียน